ราศีตุล ท่านที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ในเรื่องของการงานนั้นเดือนมิถุนายน การงานของคุณจะอยู่ในความสับสน ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท คุณจะเริ่มเบื่องาน เบื่อคนรอบข้าง เบื่อเจ้านาย เริ่มเบื่อสภาวะแวดล้อม เริ่มเบื่อการที่ต้องออกจากบ้านแต่เช้าหรือออกจากบ้านไปทำงานก็ตาม คุณอยากจะหางานใหม่ เพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนนี้ ดูจิตดูใจของคุณให้ดีว่าคุณรู้สึกร้อนใจ คุณรู้สึกร้อนรน ไม่อยากอยู่เลยเนี่ย เป็นเพราะอะไร และคุณจะต้องพยายามที่จะย้ายออกจากที่ทำงานให้ได้ ก็ดูจิตดูใจว่าเพราะอะไร ขอเตือนไว้ว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนในบริษัทว่าคุณอยากย้ายคุณอยากออก คุณเบื่อไอ้นั่น เบื่อคนนี้เบื่ออีนี่ เพราะมันจะเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงคุณ ส่วนคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจเดือนมิถุนายนนี้คงจะเจ็บปวดใจ เพราะว่าคุณจะมีบริวาร มีลูกน้องของคุณที่เอาตัวคุณเนี่ยหรือบริษัทของคุณเนี่ยไปติฉินนินทาแม้คุณจะทำดีกับเขาขนาดไหนในอดีต แต่เขาไม่มีความจริงใจกับคุณ มันก็อดไม่ได้หรอก มันห้ามไม่ได้ ในฐานะเจ้านายและลูกน้อง เราก็ต้องถูกเขาติฉินนินทาลับหลังอยู่เสมอ นั่นมันเป็นเรื่องปกติทุกบริษัทนะครับเป็นอย่างนี้หมดไม่ว่าจะทำดีกับเขาขนาดไหน อีกประการหนึ่งเดือนมิถุนายนนี้คุณก็จะเข้าสู่ดาวอับเฉา ซึ่งทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คุณร้อนใจเป็นยิ่งนัก ก็อย่าเขวจงเข้มแข็ง อย่าแปรปรวนหรือมีอารมณ์กับคำพูดของคนอื่นนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจต้องมั่นคงมั่นใจ ส่วนคุณที่เป็นข้าราชการคุณก็เหมือนกับพนักงานบริษัทคือจะบ่นว่าเบื่อเบื่ออยากจะย้ายที่ทำงาน อยากจะ ทำเรื่องโยกย้ายไปที่อื่น ก็อย่าไปคุยให้ใครฟังยกเว้นที่บ้านคุยได้ แต่ที่ทำงานอย่าเพราะมันจะกลับมาเป็นหอกทิ่มแทงคุณ ไม่ว่าคุณจะย้ายไปที่ไหนนะ คุณก็เจอมนุษย์ คำว่ามนุษย์ มีปัญหาทุกที่ เพราะฉะนั้นคุณย้ายไปก็ใช่ว่าคุณจะสบายใจ มันก็คงสบายใจแค่ชั่ว ต้นๆเท่านั้นเอง ต่อไปก็เจอปัญหาแบบเดิมๆนะครับ ส่วนเรื่องการเงิน money money ในเดือนนี้การเงินของคุณถือว่ามันมีอะไรขยับ ถ้าคุณจะรอลูกฟลุก ก็บอกได้คำเดียวว่า
รอไปเถอะ
เดือนนี้คุณไม่มีดวงในเรื่องของเงินหรือทรัพย์ที่ไม่คาดหวังว่าจะเข้ามาคือไม่มีลูกฟลุกอ่ะ มีแต่ต้องหาเงินด้วยลำแข้งน้ำพักน้ำแรงของตนเอง อีกประการหนึ่งถ้าคุณเป็นลูกหนี้คุณอาจจะโดนทวงหนี้แรงๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็จะช็อตเงินและเริ่มที่จะทวงลูกหนี้แบบแรงๆก็ขอให้ระวังเอาไว้ในเรื่องของคดีความไม่ว่าจะเป็นฐานหมิ่นประมาทหรือขู่กรรโชกทรัพย์ อาจจะโดนเรื่องของคดีเข้ามาเพราะฉะนั้นค่อยๆทวงค่อยๆตะล่อมค่อยๆให้เขาสงสารคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินหนี้ จากลูกหนี้ของคุณคืนมาครับ ความรักคนโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะหนักใจมากๆนะฮะท่านที่โสดในเรื่องของความรักเนื่องจากปัญหาเรื่องของการเงินที่มีผลต่อความรัก อาจจะทำให้คุณถึงขั้นมีปากมีเสียง ด้วยเหตุเนี่ย อันนี้เกิดจากความเครียดของคุณเอง และการที่คุณไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคนรักของคุณได้เนี่ยเมื่อเขาต้องการให้คุณจัดสรรบางอย่างให้เขาหรือให้คุณช่วยเหลือเขาหรือครอบครัวของเขาก็ตามคุณไม่มีกำลังพอคุณจะไม่ทำให้เขาคุณเกรงว่าเงินที่คุณเก็บไว้และมันกระเบียดกระเสียนเหลือเกินมันจะไม่พอ จึงเกิดมีปากมีเสียงขึ้นมาได้ให้ระวังหน่อยนะครับส่วนคุณที่สมรสแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องคุมสติสตังของคุณให้ดีทั้งสติและสตังด้วยนะคุมปากคุมหูรูดของคุณให้ดี เพราะความเครียดและภาระหนักที่คุณจะต้องแบกรับในเดือนมิถุนายนนี้จะทำให้เกิดความเครียดอย่างหนักเลย และทำให้คุณทั้งสองมีปากมีเสียงกันไม่ว่าคู่ครองของคุณเนี่ยจะเกิดราศีอะไรก็ตามคุณจะเจอปัญหานี้ในเดือนมิถุนายนครับพูดให้น้อยอยู่ให้ห่างๆกันก็จะช่วยให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างไม่กระทบกระทั่งแบบรุนแรงซึ่ง อาจารย์เดชขออำนวยพรและขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืม ใช้ เหตุผลเหนืออารมณ์ อย่าเป็นอย่างที่ผ่านมาได้ดูรายการของเดชยานทิพย์แล้ว ฟังคำของอาจารย์เดช ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ไม่ใช่อารมณ์เหนือเหตุผลโชคดีครับ ส่วนเรื่องสุขภาพหากไม่มีโรคภัยร้ายแรงมาก่อนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีปัญหาเรื่องระบบกระเพาะระบบกระเพาะปัสสาวะระบบ กระเพาะอาหารระบบลำไส้ไม่ว่าจะเป็นลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กหรือทวารหนักหรือแม้แต่ริดสีดวงทวารซึ่งอาจจะส่งผลให้คุณต้องไปโรงพยาบาล ไม่ดีเลยนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วช่วงวิกฤตไวรัสแบบนี้ไม่มีใครอยากไปหรอกครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องโดนมีดหมอนะ หรือว่าโดนผ่าตัดอะไร เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่น่ากังวล แค่ไปหาหมอและหมอก็จะให้ยาทามาอะไรก็ตาม เดี๋ยวก็หาย ส่วนชาวราศีตุลที่เป็นสุภาพสตรีในช่วงนี้ ให้ลองคลำหน้าอกของคุณดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะ เพื่อตรวจหาก้อนเนื้อหน่อย ถ้าคลำไม่เป็น ตรวจหาไม่เป็นก็เปิด YouTube ดู แต่ไม่ต้องเปิด YouTube ของเดชยานทิพย์นะไม่มี ดูแล้ว ก็พยายามคลำว่ามีก้อนเนื้ออะไรนิ่มๆที่ทรวงอกของเราหรือไม่ ถ้ามีคุณจำเป็นจะต้องไปหาหมอ เพราะดวงของชาวราศีนี้บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคน ในศาสตร์ฮินดูที่ผมดูให้ท่านเนี่ย เห็นว่าอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นมาได้ แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นเลย โอมเพียง ถ้าชอบรายการของอาจารย์เดชยานทิพย์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นค่าครูให้กับเทวดาของอาจารย์เดชด้วยนะครับ ในเรื่องของโชคลาภแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการงานเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการเงินก็ตาม แต่เดือนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกลอตเตอรี่ มีสิทธิ์ที่จะถูกหวย มีสิทธิ์ที่จะถูกแจ็คพอตจากการพนัน หรือว่าการพนันออนไลน์ หรือว่าการลงทุนในหุ้นก็ตามคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ก็เป็นการชดเชยในสิ่งที่ไม่ดีเรื่องการงานการเงินนะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสถ้ามีข้อมูลดีๆ ก็น่าจะเสี่ยง น่าจะลงทุน แต่ก็อย่าให้มันเปลืองตัวเกินไปนะ อย่าทุ่มจนหมดหน้าตักไม่มีเหลือเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉินเลย อันนั้นเป็นความโลภไม่ดีนะ การทำนายแบบนี้เนี่ยเป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะโชคดี ทุกคนจะมีโชคลาภ เพราะมันมีเรื่องของกรรม มีเรื่องของเวร มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นอุปสรรคอยู่สำหรับบางคน เพราะฉะนั้นท่านที่โชคดีในเรื่องการเสี่ยงดวง ขอให้ท่านได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยในเดือนมิถุนายนครับ เลขเด่น เลข 2 เลข 6 และเลข 3